เออเอาเอา เอาเออเอาเอาเออเอาสบายใจเอา ตกลงไอ้ซาเล้งเฮามันเหลืออย่างเดียว ฮะ
ยังไม่ทันได้ประกอบเลย
ท่านได้ประกอบอีก
จอดไปที่
โอ้สร้างนี่ลีลาเหรอ
นี่ขนาดทำโซ่อันนี้เปลี่ยนสเตอร์เป็นครึ่งวันสเตอร์อันเดียว เป็นครึ่งวัน
<laughs> มันมีอีกสร้างนึงอยู่บางกะโพอยู่
เป็นเดือนเลยนี่คือ
อืม
มันโซ่เยอะเลยเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันดำ เปลี่ยนนู่นไปนู่นทำโซ่ทำนู่น
อืม
เปลี่ยนโซ่อีกทำโซ่ทำนู่น เอาเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ ก็เหมือนเหล็กตอหม้อหนึ่ง
เปิดมือเลย
เออ
เอาตกอยู่เด้อแต่กี้ล้มนะครับ
ทำก็เดี๋ยว
ล้มไม่ชื่นดันล้มตุ๊บเลย เอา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  เอา วันนี้เอ่อ ปิกจูไม่ออกนะฮะ
ไม่ใส่บูทมา
ปิกจูไม่ออกนะครับ นี่เตะกันแล้วครับเออ อย่าตีกัน เล่นน้ำกันดีๆพี่น้องกันนะ <laughs> พูดไม่ได้ครับ เอานะฮะ ผัวเมียเขาก็ช่วยกัน ทำความสะอาดโอ้โห เจ้าชายชุดนอนผมตื่นแล้วครับ ถอยเลย เมื่อเช้า ใส่บาตรเอ้ยคลิปหายไปไหนวะ นี่ครับ รถ ซาเล้งที่ เอฟ ซี ให้มาเอาไปต่อ เอาไปต่อซาเล้งอยู่ครับ พอเอาไปต่อซาเล้งแล้ว ช่างนี่ลีลาครับ ไปต่อซาเล้งช่างลีลาทำ นานมากครับ ควานเจียก็ทำความสะอาด บัวบานกับชื่นใจก็เล่นกันอยู่นะโอ้ตกซะเนาะ ล้มซะเนาะตกตึ๊บ ตะกี้ล้มลงมาตึ๊บ ครับพี่ชน ตกลงมา เฮ้ย
ยัง
อืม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 โอ้ฝึกฝึกไว้ฝึกไว้ลูกฝึกไว้โอ้โหเฮ้ย ฝึกครับครับฝึกไว้ บอกผมฝึกไว้ครับเนี่ยพ่อโอ้โห เอาไว้ไปหาผู้สาว สาวไหนล่ะบ่อึด คุยไว้หลายบ้านอยู่ ให้แต่ไปหานี่ สาวก็ร้องกรี๊ดแล้ว เขารักหรือเปล่าเขากลัว รุนแรงเหลือเกิน เวลาเป็นการมันก็เป็นการเป็นงานนะ เวลาจะเล่นก็เล่นเอาเอาละเอาละจ้องละจ้องละหนีกันหนีกันหนีควานกัน จะปั๊บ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  เดี๋ยวจะให้ควานเผลอนะ จะวิ่งหนีออกไป
ถอยปะมาเก็บมา
เฮ้ยควานไปละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อุ้ย อุ้ยควานไปแล้ว บานเล็งแล้วเห็นแล้วว่า บานเปิดอยู่ ตอนนี้ ไม่ไปใช่ไหมเด็กดีโอ้โหขึ้นเล่นกันแล้วโอ้ย ไปเล่นกับป้าเอมี่นี่ไปไม่ได้นะครับ ป้าเอมี่โซ่ขาดทำใส่ เออ ส้มขี้ดื้อ จะจะทำลายสถิติพ่อนะ พ่อแปดสิบใช่ไหมเดี๋ยวบัวบอกบัวสั้นร้อยเลยครับ เอาจนคางเหลียงฮะ บัวบอกคางเหลียงเชียวเลย ใจเฮ้ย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 คอกเปิดอยู่ เฮ้ยยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกครับ เดี๋ยวจะเก็บโชว์เออ ผมจะกวาดอ่ะพ่อ ผมจะคาดให้ดูครับ นี่กวาดก่อนนี่ นี่ ป้าป้าป้า ป้า โอ้ ไม่หักอีหยังหนู สร้างเลย หือ หือหือหือ หือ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  หือ อืม จุ๊บโอ้โหดูขาพี่ขาน้องสอดใส่กันละ เอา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  เอาเอาขากันละเอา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  เอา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  เดี๋ยวเขาก็อันนี้หรอกโอ้เอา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  เออ อืม หาแต่เรื่องกันทั้งวันเลยครับ ผูกเลยเกียว ผูกเลยกันเลย <laughs> เมื่อวานผมบ่าวรถแห่ครับ บัวบาน โอ้ไอไอตัวนั้นอันตรายครับไอชื่นอะ ตัวแบบ ดื้อเลยแหละ ควานเจียวจะเอาชื่นไป เอ่อ ไปผูกตรงนู้นแล้ว ส่วนบัวบาน อยู่ในโรงช้างอยู่ โตโต โตไปจะเอาอยู่ไหม เอาอยู่แล้วเนาะ ชื่นต้อง บุญหลายครับบุญหลาย บุญหลายขายกับน้องแบม เฮ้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  เอ๊ะ ขาดขาดเอาเชือกขาดอีกเอ้า กัด เออ เออเอาเอาเออ เอออย่าออกไปนะครับเออ เอาระหว่างแค้วกับเชือกอะไรแข็งกันเอา เออ เออเชือกแข็งกว่าครับ เฮ้ยเฮ้ย เออไม่ว่าไม่โซแล้ว เมื่อวานทำไมเป็นเด็กดีเมื่อวานฮะ ทำไมวันนี้ดื้อจัง อืมอืมอืม อืมอืม อือ อือ หือหือหือ ฟาดงวงฟาดงาเออแขวหักเนี่ยนั่น ปั๊บโอ้โหไปดึงไปไปกัดเชือกครับ เอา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 โอ้ยโอ้โหโอ้ยเชือกหลุดโอ้ย ตรงข้างหน้าเป็นรอยเชือกอะอยู่ในปาก บัว บัว เนี่ยเนี่ย ป่าเลยป่าเลย นี่ ไปหน่อยพี่เจียวมาแล้วนะ เดี๋ยวเจียวจะเอาบัวไป ผูกไว้ตรง โรงช้างแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ อย่าออกละอย่าอย่าออกละ เฮ้ วายเรียบร้อย เอ้า วายเขาไม่พาไปวายวาย อันว่า เอ๊ะทำไมไม้กันสั่นรู้สึกว่าจะ จะเสียเสียแล้วนะครับ สงสัยอยากได้ใหม่ เออนู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้วนู่น อืม เออกล้าออก เอาไปแล้วไปแล้วเดินไปแล้ว โอ้
วัว วัว
เอ้ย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 อยากเล่นทรายครับนี่
ตลก
อ่า เดินมาแล้ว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 